พบกับผมกันอีกเช่นเคยนะครับ ผมกรวินเนอร์นะ เอาล่ะวันนี้ไม่พูดเยอะแล้วกันนะสำหรับวันก่อนที่ทิ้งไว้ให้นะครับเป็นยังไงกันบ้างคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะมาบอกได้คำเดียวว่าเต็มข้อเลยนะครับไม่ว่าจะสดเน้นสเต็ปไม่พูดเยอะแล้วกันแล้วก็วันนี้นะบอกได้เลยกลับมาทันพอดีเลยบอกได้เลยวันนี้แจ่มๆทั้งนั้นนะครับไม่ว่าจะทางด้านแมนยูกับอาร์เซนอลคู่นี้พลาดไม่ได้ หรือว่าจะเป็นทางด้านลิเวอร์พูลวันนี้ก็บอกเลยเลยว่าแม่ถ้าวันนี้เก็บสามแต้มการันตีแล้วนะเส้นทางแชมป์มันอยู่แวบๆมีให้เห็นอยู่รำไรนะครับบอกได้คำเดียววันนี้ไม่น่าพลาดนะครับแล้วบอกเลยว่าวันนี้นะครับหลายๆคู่น่าสนใจมากอย่างเช่นวันนี้ คู่ที่ผมจะหยิบยกมาฝากกันนะเป็นทางด้านของเซาท์แฮมป์ตันนะเจอทางด้านเชลซีนะครับบอกได้เลยคู่นี้ก็น่าสนใจนะเพราะว่าช่วงนี้นะครับเชลซีก็กำลังมาดีเลยก็ว่าได้นะไม่ว่าจะเป็นเกมนอกบ้านหรือในบ้านวันนี้ถึงจะพ่วงใบแดงวันหนึ่งใบเนี่ยผมดูแล้วก็ไม่น่าใช่ปัญหากับรูปเกมของวันนี้เลยนะบวกกับประจวบเหมาะพอดีเลยเจอทางด้านเซาท์แฮมป์ตันฟอร์มของเซาท์แฮมป์ตันช่วงนี้ก็กำลังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะไม่ว่าจะในบ้านหรือนอกบ้านนะเล่นมาแล้วนะครับคือต้องบอกว่าสิบกว่าเกมแล้วเนี่ยฟอร์มยังดูไม่เข้าที่เข้าทางนะถ้าวัดกับเชลซีแล้ววันนี้ดูยังไงก็เป็นรองมากนะครับกำแพงวันนี้เปิดมาอาจจะดูแรงไปนิดนึงแต่ด้วยความที่นะครับวันนี้ทางด้านเชลทางด้านของแมนซิตี้เนี่ยโอกาสที่จะเก็บสามแต้มเนี่ยแม่วันนี้ก็ดูริบหรี่ริบหรี่อยู่เช่นกันนะเพราะว่าเจอนอตติงแฮมด้วยนะวันนี้บอกเลยนะครับมองเชลซีก่อนเลยนะไปเชลซีหนึ่งห้ามีให้ลุ้นแน่ๆสองเมล็ดเป็นอย่างต่ำนะครับแล้วก็อย่างที่บอกไปวันนี้เจอกันเวลาสี่โมงไม่พูดเยอะนะครับสำหรับพี่ๆที่ติดตามกันอยู่ทุกวันเจอกันหน้าไลน์นะครับเอาล่ะวันนี้ผมกอนเนอร์ขอตัวลาไปครับสวัสดีครับ